สวัสดีครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ <laughs> ซุ้มเล็กๆแขวนได้หมด คือสนุกสนานมากนะครับในการปลูกพิทูเนียหรือปลูกดอกไม้ต่างๆ ช่วงนี้ร้อนมาก แต่ไม่มีปัญหาอะไรครับผมสำหรับเมืองไทยเรามีแดดดีกว่าไม่มีแดด บ้านเราปลูกได้ทั้งปี สวัสดีอีกครั้งนะครับมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณ FC ที่ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ทดลองปลูกนะครับผม เกิดมาเพิ่งเคยเห็นขอบคุณมากครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ บริจาคกด Super Thanks มา3คน คนละ 20 บาท ได้ไป 60 บาท เดือนที่แล้วมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ทำคลิปไม่ได้สักบาทเลยครับผม <laughs> ขึ้นมาประมาณ 300-400 300-400 ไม่ถึง 1,000 ดอลลาร์ไม่ถึง100 ดอลลาร์เขาก็ไม่โอนให้นะครับผม <laughs> ก็เลยคาอยู่ในบัญชีที่ <laughs> YouTube ด้วยแหละครับผม 300-400 บวกกับ 60 เป็น 360 แต่ไม่เป็นไรครับผม มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ทำ เจตนารมณ์จริงๆก็คือต้องการให้คนปลูกดอกไม้เยอะๆนะครับผมบ้านเรานี่ปลูกได้ทั้งปีเอาให้แบบอลังการเลยก็ได้ครับผมตามขอบหน้าต่างตามนู่นตามถนน อุ้ยแดดเยอะ อยากให้เหมือนเมืองนอกเขาหรอครับผมเจตนารมณ์ที่แท้จริง โอเค สำหรับ มีมือใหม่และหลายท่านมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ขอบคุณมากนะครับผมที่อยากปลูกดอกไม้ มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรที่เบื้องต้นเอาแบบเบื้องต้น ง่ายๆก่อนแล้วกันครับผม คือวัสดุในการปลูกเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเอาอะไรมาปลูกก็ได้นะครับปลูกดอกไม้ในกระถาง ดินแม้จะคุณภาพดี แบบผสมนุ่นผสมปุ๋ยหมักผสมปุ๋ยอินทรีย์มาธาตุอาหารครบ แต่เวลาเอาดอกไม้ไปปลูกแล้วครับผมมันแน่นนะครับผมรากไม่เดิน มันไม่ร่วนซุยไม่ระบายน้ำดีเนี่ยก็ทำให้การเจริญเติบโตชะงักงันแล้วก็ไม่โตหรอกครับผมแม้จะดินดีขนาดไหน ที่สำคัญที่สุดคือต้องร่วนซุยระบายน้ำดี มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็พยายาม ศึกษาจาก YouTube ช่องอเมริกาช่องรัสเซียช่องไทยช่องไทยก็บอกไปแล้วครับมีแกบ กับขุยมะพร้าวกับดินนิดหน่อย ผสมก็อยู่แค่นี้นะครับผมอย่างบริษัทอากาโกบริษัทใหญ่ที่ปลูกต้นไม้ขายประมาณสัก เป็นล้านต้นนะครับต่อปีเขาก็ใช้แค่ขุยมะพร้าวกับทรายอะครับผมอัตราก็4 ต่อ 1 3 ต่อ 1 5 ต่อ 1 ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มันยุ่งยากสำหรับมือใหม่ที่ต้องมาผสมอะไรให้วุ่นวาย มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ขอแนะนำเลยครับดูจากช่อง YouTube ของอเมริกัน ที่ปลูกดอกไม้ขาย บริษัทยักษ์ใหญ่อะไรก็ตามเขาใช้แต่สูตรนี้กันนะครับผมดูที่วิดีโอครับผม ครับ ก็จะเห็นนะมันไม่มีอะไรเลย มันมีอยู่แค่ ส่วนผสมอยู่2อย่างที่สามารถเอามาใช้ได้เลยร่วนซุยเบาเหมือนปุยนุ่น แล้วก็ปลูกอะไรก็ งามที่สุดเลยครับผม มา มิสเตอร์ฟาร์มไม่แนะนำเลยครับผม <laughs> หลายๆคนอาจจะไม่รู้ What is this <laughs> มันคืออะไร เดาดิครับผม มันคือขุยมะพร้าวอัดแท่งครับผม โอ้ยเห็นแค่นี้นะครับท่าน เวลาละลายน้ำออกมาแล้วนะ ได้เกือบเต็มถังนี่ครับถังประมาณสัก200 ลิตรครับผม <laughs> เยอะครับผมอัดแท่งมาเหมือนรถยนต์คันหนึ่งที่เขาอัดกรอบมาเหมือนปลากระป๋องเนี่ยครับจริงๆมันคันใหญ่แต่เวลาอัดแท่งมามันได้แค่นี้ นี่ครับแนะนำเลยครับผม ซื้อมาเลยครับจาก Lazada มีขายครับพิมพ์คำว่า ขุยมะพร้าวอัดแท่ง ซึ่งข้อดีของมันคือ ง่ายในการใช้ แล้วก็สำคัญสุดๆเลยครับผมค่า pH เนี่ยโอ้โห 6.6 ถึง 6.5 นี่กำลังดีเลยครับผม ปลูกดอกไม้ค่า pH ต้องได้นะครับความเป็นกรดเป็นด่าง เป็นด่างมากเกินไปก็ต้นไม้ก็ไม่เจริญเติบโตเป็นกรดมากเกินไปต้นไม้ก็ไม่เจริญเติบโต เอาเป็นกลางเนี่ยครับผม มะพร้าวขุยมะพร้าวอัดเนี่ยจะเป็นกลางครับผม ซึ่งไม่มีทำก็ไม่มีอะไรมากครับผม ใส่กระมังใส่ถังแล้วก็แช่น้ำพอท่วมเนี่ยครับผมสัก20 นาที เอาออกมาแกะเป็นขุยเป็นขุยขุยออกมาเลยครับผม มันจะยุ่ยออกมาเลยครับผม เนี่ยมิสเตอร์ฟลาเวอร์ขยุยขยุยออกมาแล้วโอ้ยไม่รู้เลยก็กล้องไกลเหลือเกิน <laughs> แต่ว่ามันเนียนนุ่มเหมือนสำลีเนี่ยครับผม โอ้ยเบา ลองซื้อมาใช้ดูหรอครับผม เป็นขุยมะพร้าวที่เห็นขาวๆนี่ก็คือ เพอร์ไลท์อะครับผมใส่เพื่อให้มันร่วนซุยเข้าไปอีกตามสูตรเมืองนอก สูตรที่เขาทำปลูกดอกไม้ขายทั่วอเมริกาครับช่วงนี้กำลังฮิตมากเลย กำลังปลูกดอกไม้กันแบบ ช่วงเข้าฤดูซัมเมอร์ของเขาหรอครับผมเราอย่าแพ้ ปลูกแข่ง ดู <laughs> นี่ฮะ อุ้ยกำแล้วเด้งออกแบบว่า อุ้ยร่วนซุย ปลูกอะไรก็งามอะครับผม เอาชุดเดียวเลยจบ ซื้อมาก้อนหนึ่งหรือว่า4ก้อน3ก้อนก็ได้ครับ อาจจะได้เป็นปี <laughs> ถ้าก้อนเดียวนี่ก็จะได้ประมาณถัง200 ลิตรนี่ก็ ปลูกดอกไม้ในกระถาง แบบ 5 นิ้วนี่ก็จะได้ประมาณสัก 50 กระถางครับผม ดูฮะปลูกออกมาแล้ว อู้เจริญเติบโตดีมากเลยครับ มันร่วนซุยเบา อมน้ำได้ดี อุ้ยปลูกแล้วสวยงามนะครับผม เท่าที่เคยปลูกมา แต่ก่อนนะมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ปลูกด้วยแกลบกับขุยมะพร้าวก็พอได้ครับ แต่การเจริญโตก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร ยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้ ตอนนี้ลงตัวแล้วครับผม ขุยมะพร้าวกับเพอร์ไลท์ ถ้าไม่มีเพอร์ไลท์ก็ใส่ทรายเข้าไปนะครับ อัตราต่อ 4 ต่อ 1 ก็ได้ครับผม ทีนี้ ซื้อมาแบบว่า one stop service เลยคือครั้งเดียวจบ จะเอาเพาะเมล็ดก็ใส่ตะแกรงร่อนเลยครับผมร่อนแบบนี้ครับ หรือไม่ร่อนก็งอกครับผม เพราะมันร่วนซุยอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากให้มันงอกแบบ 100%นี่ฮะ โอ้ยเบาเนียนนุ่มรากนี่ลอกง่ายมากเลยครับผม มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ลองมาแล้ว ไม่ต้องไปซื้อ peat moss หรือจะใส่ไปทั้งนี้เลยก็ได้ครับผม กลบเมล็ดหน่อยๆชื้นๆงอกครับผม มิสเตอร์ฟลาวเวอร์โรยมาหมดแล้วครับผมลองมาหมดแล้ว อยากแนะนำให้สำหรับมือใหม่ การปลูกต้นไม้ ปลูกตั้งแต่เริ่มต้น ถ้ามันเจริญเติบโตดี เราจะไม่ท้อครับสำหรับมือใหม่ แต่ถ้ามันปลูกปั๊บแปวตาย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  เราก็ท้อใจมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็เลยไปหาอะไรที่มันง่ายๆสำหรับมือใหม่ ปลูกแล้วแบบเจริญเติบโตดีนะฮะผม ใส่กระถางแบบนี้เลยครับผม พี่ทูเนียเห็นไหมครับแป๊บเดียว ดอกซะแล้ว <laughs> เจริญเติบโตได้ดีมากเลยครับผมพิทูเนียเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากเลยครับผม โอเคช่วงนี้มันจะร้อนไปหน่อย แต่ว่า ไม่เป็นไรมันทนได้ ฝึกไว้ ฝึกตั้งแต่ต้นเล็กๆนี่ครับ ตากแดดได้เลยครับ จัดไปเลย <laughs> โต ไม่โตก็ตายไป <laughs> แต่ไม่ตายครับพิทูเนียเขาอึดเลยครับผมใครซื้อพิทูเนียมาเขาเลี้ยงมาครับผม เขาไม่ได้ใส่ธาตุอาหารที่ครบเหมือนเรา ใส่แค่ NPK 3 ตัวเนี่ย พอมาถึงเรา พืชมันอ่อนแอครับผมโดนแดดนิดหน่อยก็ไปซะแล้ว เนี่ยมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ใส่ธาตุอาหารครบ แล้วก็ตากแดดตั้งแต่เช้าเย็นๆ <laughs> ตายไหมไม่ตายแข็งแรง พอมาเข้าร่มหน่อยอย่างนี้ดูสดชื่นมากเลยครับผมลองไปปลูกดู วัสดุที่ใช้ก็ง่ายๆนี่แหละครับผม ขุยมะพร้าวอัดแท่งโอ้ยค่า pH นี่สำคัญนะ โอเคครับผม มีอะไรสอบถามใต้คอมเมนต์มิสเตอร์ฟลาวเวอร์เลยครับผม หลังจากปลูกลงไปอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่มีธาตุอาหารอะไรมากมายนะครับผม ใส่ปุ๋ยเอา ปุ๋ยก็มันเหมือนวิทยาศาสตร์แหละครับผม ซื้อมาเถอะลองใส่ตัวนี้ตัวนี้ไป <laughs> แต่จะเอาตามมิสเตอร์ฟลาวเวอร์มันก็โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับผม มันมีปุ๋ยเร่งดอก ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงใบใส่ช่วงไหนระยะไหนพืชต้องการนู่นนี่นั่น ลองทำดู ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ